ค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่านนะคะ วิทยาลัยการอาชีพศรีสำโรงนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านเข้าสู่การเรียนบทเรียนออนไลน์นะคะในหัวข้อเรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อพัฒนานวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์นะคะโดยครูชัชฎาพรอ่อนกลนะคะครูอำนาจอยู่รัตน์และว่าที่ร้อยตรีวรายุทธบัวอิ่มค่ะ ค่ะในปีพุทธศักราช 2540 นะคะพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะทรงพระราชทานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเพื่อพระสงฆ์นิกรของพระองค์นะคะเพื่อให้นำไปใช้นะคะในการดำรงชีวิตเพื่อให้เกิดความผาสุกนะคะเกิดความมั่นคงในชีวิตนั่นเองนะคะค่ะด้วยพระอัจฉริยภาพของพระองค์นะคะที่พระองค์เป็นผู้มีพระอัจฉริยภาพนะคะเป็นราชาของราชานะคะทั้งเรื่องของศาสตร์แล้วก็ศิลป์นะคะแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับพระสงฆ์นิกรของพระองค์นะคะในเรื่องของการพัฒนานะคะนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์นะคะพระองค์ท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นนักวิจัยนะคะจน ในวันที่ 10 พฤษภาคมนะคะปีพุทธศักราช 2557 ค่ะคณะรัฐมนตรีก็มีมตินะคะให้วันที่ 2 กุมภาพันธ์ของทุกปีนะคะเป็นวัน นักประดิษฐ์ไทยนะคะแล้วก็ ให้วันที่ 2 มีนาคมของทุกปีนะคะเป็นวันมาตรฐานฝีมือแรงงานอีกด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับการเชื่อมโยงนะคะหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อนำมาสู่การพัฒนานวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์นะคะเราก็ลองมาดู แผนภาพนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่าก็จะมีหลักการของ3ห่วงนะคะ2เงื่อนไขแล้วก็4มิตินะคะซึ่ง3ห่วงเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าหลักความพอประมาณก็จะอยู่บนสุดนะคะอาจจะอยู่บนหลักของเหตุและก็ผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีค่ะ ค่ะสำหรับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะคำว่าปรัชญาหมายถึงอะไรหมายถึงความรู้อันประเสริฐนะคะหรือว่าการปรารถนาหรือว่าวิธีการในการเข้าถึงความรู้อันประเสริฐนั้นนะคะสำหรับเรื่องของความพอเพียงนะคะความพอเพียงหมายถึงความพอดีนะคะไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่สุดโต่งนะคะค่ะหลักการนะคะของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็อยู่บนเงื่อนไขของ3ห่วง2เงื่อนไข4มิตินั่นเองนะคะ3 2 4ค่ะ สำหรับหลักความพอประมาณนะคะผู้วิจัยก็จะต้องคำนึงถึงความพอประมาณ4ส่วนด้วยกันนะคะ4ด้านด้วยกันก็ประกอบไปด้วยคนนะคะหรือว่า man นะคะวัสดุนะคะหรือว่า material นะคะเงินหรือว่า money นะคะและการจัดการที่ดีค่ะ management ค่ะ สำหรับหลักของเหตุและผลนะคะเป็นการพิจารณานะคะจาก สิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะต่อการทำวิจัยนะคะเพื่อให้ประสบความสำเร็จนะคะ เหตุผลก็พิจารณาเรื่องของความรู้นะคะการวางแผนการฝึกทักษะนะคะแล้วก็การตัดสินใจบนเหตุผลนะคะโดยคำนึงถึงปัจจัยที่เกี่ยวข้องแล้วก็ผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะอย่างรอบคอบนะคะรู้สาเหตุรู้ปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็มีวินัยนะคะเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้นะคะเรื่องของความมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีเราก็จะพิจารณา3ด้านด้วยกันนะคะก็คือพิจารณาจากความปลอดภัยด้านของจิตใจสุขภาพนะคะแล้วก็สิ่งที่จะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะสำหรับเงื่อนไขความรู้แล้วก็คุณธรรมนะคะสำหรับการพัฒนานวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์นะคะก็เป็นเรื่องของการ ศึกษาความรู้นั้นนะคะอย่างลึกซึ้งนะคะมีความเชี่ยวชาญมีความรู้นะคะอย่างลึกซึ้งรอบคอบนะคะแล้วก็ใช้ความรู้นั้นอย่างระมัดระวังนะคะ เรื่องของคุณธรรมนะคะก็จะขออธิบายความแตกต่างระหว่างคุณธรรมกับจริยธรรมนะคะคุณธรรมหมายถึงความดีงามที่อยู่ในใจนะคะของเราท่านทุกคนนะคะส่วนจริยธรรมคือสิ่งต่างๆที่เราแสดงออกมานะคะเป็น action เป็นรูปธรรมแต่ว่าเรื่องของคุณธรรมเนี่ยเป็นเรื่องของนามธรรมนะคะเพราะฉะนั้น ที่ขึ้นต้นด้วยความด้วยการต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของคุณธรรมนะคะส่วนจริยธรรมคือการแสดงออกมานะคะซึ่งมองเห็นจับต้องได้นั่นเองนะคะ สำหรับการพัฒนานวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์บนพื้นฐานของความพอเพียงนะคะก็จะส่งผลดีนะคะต่อ4มิติก็จะประกอบไปด้วยด้านวัตถุหรือว่าด้านเศรษฐกิจนะคะสังคมสิ่งแวดล้อมและสุดท้ายก็คือวัฒนธรรมนะคะเพราะฉะนั้นการพัฒนานวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ของเราจะเกิดประโยชน์นะคะต่อตนเองต่อชุมชนต่อชาติบ้านเมืองหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้อย่างมีสติหรือไม่นะคะพัฒนาชิ้นงานนั้นนะคะด้วยปัญญาหรือไม่นะคะ ถ้าท่านพิจารณานะคะทุกด้าน3 2 4 อย่างรอบคอบระมัดระวังผลงานวิจัยของเราก็จะเกิดประโยชน์ต่อชุมชนต่อสังคมอย่างแท้จริงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ประมวลเรื่องราวนะคะสรุปนะคะพอสังเขปได้ดังนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะตั้งใจนะคะที่จะทำแบบทดสอบนะคะถ้าท่านทำแบบทดสอบผ่าน 80% นะคะท่านก็จะได้รับ ใบประกาศออนไลน์นะคะจากวิทยาลัยการอาชีพศรีสำโรงนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ ขอขอบพระคุณนะคะ ที่ทำให้เราได้มีโอกาสได้แชร์ได้แบ่งปันนะคะเรื่องราวดีๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ